สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pentacles Star นะคะ ก็วันนี้ วันที่วันอัดคลิปเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กันยานะคะ เกิด Full Moon นะคะ ในราศีเมษ เพราะฉะนั้นน่าจะมีอะไรดีๆนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มเอม หัวใจฟูนะคะ เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ เดือนตุลาที่จะถึงเนี่ยนะคะ พลังงานของ Solar Eclipse เนี่ย ก็จะทำให้หลายๆราศีเกิดเรื่องดีๆ เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะชาวราศีตุลนะคะ วันนี้ยังไงก็ขอ Happy Birthday นะคะ กับชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนเกิดนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณก็แล้วแต่ขอให้มั่นใจว่าคุณจะต้องมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะมี New Moon เกิดขึ้นด้วย แล้วก็ Solar Eclipse ใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นผู้อ่านคิดว่าชาวราศีตุลนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับคนของคุณนะคะขอให้คุณทำใจให้สบายๆ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงดาวทั้งหลายนะคะ ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกิดขึ้นรอบตัวคุณนะคะ จะเป็นพลังให้กับคุณนะคะ ในการดำเนินชีวิตด้วย ถ้าคุณมีพลังงานบวกๆ มันต้องมีส่วนประกอบผสมผสานกันนะคะ ไม่ว่าแรงดึงดูดอะไรก็แล้วแต่ที่คุณขอ อะไรที่คุณต้องการนะคะ แต่คุณก็ต้องปฏิบัติด้วยเช่นกันถ้านั่งและขออย่างเดียว กฎแห่งแรงดึงดูดก็ไม่ทำงานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะผู้อ่านก็อยากจะบอกว่าอะไรที่คุณขอก็ขอให้คุณลงมือทำลงมือคิดตั้งใจ manifest ในสิ่งที่คุณต้องการด้วยเช่นกันนะคะ ก็ตอนนี้ ราศีตุลนะคะ คุณกับเขาไม่ว่าคุณจะมีอะไรนะคะ ผู้อ่านก็จะเป็นกำลังใจให้มาดูกันดีกว่าในช่วง Full Moon ในวันนี้นะคะ แล้วก็ เดือนหน้าในเดือนเกิดของคุณนะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณกันบ้างนะคะสำหรับ คุณกับเขาคนที่ดีลกันอยู่นะคะ ไม่ว่าประเด็นที่คุณมีอยู่จะมีอะไรนะคะ มาอัปเดตกันดีกว่าว่า พวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง และจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้คะ ราศีตุล คุณกับเขา Getting to know each other อืม คุณต้องเรียนรู้นะคะ กันและกันให้มากๆนะคะสำหรับคนของคุณก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณเกิดประเด็นอะไรกันมานะคะไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณทั้งคู่อ่ะเขาเรียกอะไรคะ ศึกษา กันและกันให้มากขึ้น ก่อนหน้านี้คุณอาจจะศึกษากันและกันน้อยนะคะ แต่ก็ขอให้คุณน่ะมีความเชื่อและก็ศึกษาในคู่ของคุณน่ะว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร หรือว่าอะไรที่เกิดกับพวกคุณก่อนหน้านี้นะคะ ก็ขอให้คุณน่ะเหมือนกับ เรียนรู้ให้เยอะๆนะคะ กับสิ่งที่ผ่านมาและสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนาะก็มาดูไพ่นางฟ้านะคะ อยากจะสื่ออะไรให้กับ ชาวราศีตุลคุณกับเขาในช่วงนี้คะ moderation นะคะไพ่บอกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ เอ่อเป็นพิษที่ไม่ดีนะคะก่อนหน้านี้ในชีวิตของคุณนะคะอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนนะคะต้องการสิ่งที่ healthy สิ่งที่เขาเรียกอะไรคะทำให้จิตใจพองโต แบบ fulfill นะคะไพ่นางฟ้าอยากจะบอกว่าขอให้คุณน่ะเหมือน manifest นะคะจินตนาการถึงแต่ในสิ่งที่ดีๆนะคะที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณน่ะมันมีให้มันมีแต่เรื่องที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีอ่ะขอให้คุณอย่าเก็บมาใส่ใจนะคะไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาอ่ะมีประเด็นอะไรกันก็แล้วแต่นะคะไพ่อยากจะบอกว่าไม่อยากให้คุณน่ะเก็บมาใส่ใจนะคะขอให้คุณน่ะ manifest นะคะแรงดึงดูดที่คุณเพลที่คุณขอในแต่ละวันน่ะขอให้คุณน่ะขอแต่ในสิ่งที่ healthy ในสิ่งที่ ดีต่อใจของคุณนะคะแค่นั้นเลยมาดูนะคะพลังงาน ของเขากันก่อนดีกว่านะคะว่าเขาของชาวราศีตุลในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคุณทั้งคู่อ่ะอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วก็เป็นไปได้หรืออาจจะเหมือนกับ take a break นะคะก็เป็นไปได้เนาะอาจจะมีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้นะคะมาดูพลังงานของเขากันดีกว่าว่าเขาของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สองเหรียญ อัศวินดาบ Empress อืมแล้วของคุณล่ะคะ Queen Cups คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ Hangman และรอคอยนะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นและเริ่มต้นใหม่ไพ่ใต้สำรับเป็นสี่ไม้เท้าอืมคุณทั้งคู่นะคะอาจจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่ชีวิตแล้วก็ได้แต่งงานกันแล้วก็ได้หรือว่าคุณทั้งคู่อ่ะมั่นหมายกันแล้วแล้วรอคอยที่จะมีวันนั้นนะคะแล้วไพ่ใต้สำรับมันมีสี่ไม้ผู้อ่านคิดว่าอาจจะมีข่าวดีให้คุณเกิดขึ้นในเร็วนี้ก็ได้อะไรที่คุณรอเห็นไหมคะเจ็ดเหรียญที่ชาวราศีตุลรออืมผู้อ่านคิดว่าณตอนนี้ คนของคุณนะคะเขาก็คงเหมือนกับว่า balance นะคะความรู้สึก emotion ของเขาเองอยู่นะคะให้มันเป็นปกตินะคะไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณทั้งคู่จะมีประเด็นอะไรกันไปผู้อ่านคิดว่าณตอนนี้ เขาอะได้อยู่กับตัวเองค่อนข้างมากแล้วก็เขายังมองคุณเป็น Empress ของเขาอยู่เสมอนะคะเขายังรู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่ เขาอยู่ด้วยแล้วอะเขา happy เขารู้สึกว่าคุณน่ะมีความอบอุ่นนะคะมีพร้อมนะคะทุกอย่างแล้วก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะคุณมีค่าสำหรับเขามากนะคะจริงๆแล้วคือก่อนหน้านี้ เขามองคุณยังไงอ่ะผู้อ่านคิดว่าตอนนี้เขาก็มองคุณแบบนั้นนะคะเขามองคุณดียังไงนะตอนนี้เขาก็มองคุณแบบนั้นคุณเองก็เช่นกันคุณยังมีความรักให้กับเขานะคะคุณรอคอยให้เขาอ่ะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะแต่มันจะมีการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะผู้อ่านคิดว่าถึงแม้ตอนนี้คุณยังเหมือนกับว่าคุณยัง move on ไปไหนไม่ได้เพราะคุณน่ะคิดถึงเขาแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นทางฝั่งเขาก็ได้นะคะที่ติดต่อคุณมานะคะเนี่ยอัศวินดาบเขาอาจจะแบบว่าขอพักอกพักใจสักแป๊บหนึ่งนะคะถ้าเขาเคลียร์ได้เรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาแล้วเขาอาจจะติดต่อคุณกลับมาเพราะจริงๆแล้วอ่ะเขากับคุณอ่ะอยากจะมีอนาคตร่วมกันเห็นไหมคะสี่ไม้เท้าก่อนหน้านี้คุณทั้งคู่อาจจะแบบคุยกันเรื่องอนาคตก็เป็นไปได้นะคะและผู้อ่านคิดว่าเออมันอาจจะมีอะไรที่ความคิดเห็นต่างกันนิดนึงอ่ะมันเลยทำให้เป็นปัญหาก่อนหน้านี้แค่นั้นเองนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ผู้อ่านคิดว่าจุดมุ่งหมายของคุณทั้งคู่มันก็คือสี่ไม้เท้าก็คือการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวในอนาคตและเขาก็เชื่อว่าคุณคือคนคนนั้นนะคะเสมอคนของคุณนะชาวราศีตุล มาดูนะคะไพ่ Major Arcana ว่า แนวโน้มอนาคตอันใกล้เนี่ยในช่วงเดือนเกิดของคุณเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับคุณและเขามั่งไหมคะขอ ไพ่ บอก ให้กับราศีตุลคุณกับเขาหน่อยค่ะ ฮะ The Sun The Sun ก็ ไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ คุณทั้งคู่นะคะผู้อ่านคิดว่าจะได้มีความสุขร่วมกันนะคะจะได้กลับมานะคะเคลียร์ communicate เคลียร์ใจกันนะคะกับสิ่งที่มันผ่านๆมาไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เข้าใจผิด misunderstand กันไปก็ไม่ต้องห่วงนะคะ The Sun เข้ามา คือคุณทั้งคู่ก็จะได้กลับมาคุยกันนะคะในเรื่องที่คุณทั้งคู่ คุยกันไว้อาจจะเป็นเรื่องอนาคตที่คุณอยากจะมีร่วมกันนะคะผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะเชื่อว่าราศีตุลคุณกับเขาจะได้พัฒนากันไปในเลเวลที่คุณทั้งคู่ต้องการก่อนหน้านี้คุณอยากอยู่ด้วยกันคุณก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะเกิด solar eclipse นะคะในช่วงเดือนเกิดของคุณอะไรที่คุณแบบมีปัญหาก่อนหน้านี้มันจะคลี่คลายมากๆเลยนะคะไปในทิศทางที่ดีแน่นอนผู้อ่านคิดว่าดวงดาวค่อนข้างจะมีผลกระทบนะคะก็ยังไง มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะผู้อ่านก็ยินดีรับฟัง เสมอนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะ เข้มแข็งนะ ตอนนี้คุณอาจจะรอคอยเขาว่าเขายังไม่ติดต่อมา แต่ผู้อ่านคิดว่าไม่น่าจะเกินรอนะคะ น่าจะเป็นพลังงานอันใกล้นี้แหละ หนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ เขาของคุณอาจจะแบบว่า อืม เขาเรียกอะไรอะ ตกผลึก แล้วก็แบบ คิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ติดต่อคุณกลับมา หรือคุณเองนั่นแหละ ก็อาจจะมีการติดต่อเขากลับไปก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นได้ทั้งคุณและเขาเลย พลังงานที่ออกมา แต่เป็นพลังงานที่ ดีมากๆนะคะ The Sun ผู้อ่านบอกเลยสำหรับชาวราศีตุลเนาะในช่วง เดือนเกิดของคุณนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ปลดปล่อยทิ้งไปนะคะ ขอให้เป็นความรักที่เฮลตี้เท่านั้น คุณจะได้เจอเจอคนที่เขาแบบเห็นคุณเป็น Empress ของเขานะคะ เนี่ยแหละคนของคุณเนี่ยมองคุณเป็น Empress เป็น ทุกอย่างของเขาเลยนะคะ เขาก็ยังรักคุณนะคะ ก่อนหน้านี้รักคุณยังไง ตอนนี้ก็รักคุณอย่างนั้นนะคะ แค่ว่ามันอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันนิดหน่อยแค่นั้นเอง ขอให้คุณน่ะวางใจนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะ มอบนะคะ สิ่งที่คุณต้องการนะคะ คนที่คุณรักนะคะ ให้กลับมาอยู่คู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีตุลในเดือนเกิดนี้ผู้อ่านขอ Happy Birthday กับคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอให้มีความสุข มากๆกับความรักของคุณนะคะ และทุกๆอย่างเลยในชีวิตนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ